เล่นต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่โซนถ้ำแล้วนะครับ ใน map Swordburst สาม มาดูซิว่าโซนถ้ำเนี่ยจะทำให้เราฟาร์มยากขึ้นกว่าเดิมขนาดไหน และโซนต่อไปจะเป็นโซนอะไรนั้น สามารถรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ร้าน EZCry Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้ม ใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ลุยกันต่อครับ มี เอ็น พี ซี ให้รับ quest อีกแล้วใช่ไหมชื่อว่าเฟลด ลองคุยดูซิ ว่าไงเฟลดขอบคุณที่เปิดถ้ำตรงนี้ให้เราอีกครั้ง quest level สิบสองครับโอเคเลย เราต้องกลับไปทำ quest เดิมก่อนนะครับ มันต้อง up level ก่อนนะนะ ไม่งั้นก็ไปต่อไม่ได้นะฮะ เลเวลสิบสองเลยดีกว่าเพิ่งเห็น มอนอีกตัวเดียว จะได้ครบ เรียบร้อย ไป ลุยกันต่อครับในถ้ำ อันนั้นเป็นบอสหรือเปล่าครับ เห็นคนนี้จัดการมอนตัวนี้มานานแล้วนะฮะ ขอไปดูแป๊บหนึ่งนะ เขา เอ เอฟ เค หรือเปล่า เป็นไปได้นะ ใช่เลย เอ เอฟ เค เหรอ อย่างนี้ น่าจะ เอ เอฟ เค นะฮะ นี่ ตรงนี้แบบรัวๆเลย เออ เอ เอฟ เค แหละ โอเค เข้าไปในถ้ำกันดีกว่า มารับ quest จากเฟรดต่อนะฮะ quest นี้ เฟรดจะให้ quest อะไรเรามา quest เอ่อหมูป่าที่เติบโตขึ้นเหรอไหนดูซิ นี่เหรอ โอ้โห crystal boar นะฮะ เป็นหมูป่าคริสตัลนั่นเอง โห ดูทรงแล้วน่าจะโหด แต่จัดการไม่ยากครับ skill มอนมันชาร์จนานมาก จัดการไม่ยาก อุ๊ย อุ๊ย หลบหลบดีๆหลบดีๆ เดี๋ยวโดนมันพุ่งใส่ Beware เขาบอกว่าตรงนี้ให้ระวังนะฮะ อ๋อมีบอสอยู่ด้านใน ดูซิบอสตัวอะไรเอ่ย โอ้โห บอสเลเวลยี่สิบ ลองดูแล้วกันทุกคน เผื่อไหว มันมี save waypoint ไหมแถวนี้ บอสเลเวลยี่สิบเลยนะ ลองดูลองดูนะฮะ จะไหวแล้ววะ แต่ drop ของน่าจะโคตรดี โอ้โห บอสตัวยังใหญ่ holy shit มันมองพื้นยากมากเลยนะ โคตรสว่างตรงนี้ โอเค อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห มันติ โอ้โดนโจมตีครั้งเดียวเกือบตาย เกือบไปแล้ว เป็นหมาป่าคาบดาบครับ หลบได้อยู่นะ โอ้โห น่ากลัว ต้องคอยหลบนิดนึง โอเค หลบนิดนึง เดี๋ยวโดนดาบ อย่างน้อยเลือดมันก็ลดเนาะ เลือดลดแสดงว่าสู้ได้ครับ พูดจริง โอเค ด้านหลังคือที่สู้ที่ดีที่สุด เรียบร้อย enjoy ครับผม งั้นทำ quest หมูป่าต่อแล้วกันนะ สงสัยคงจะยากไปนะตอนนี้ ลองเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ผจญภัยไปเรื่อยๆ โอ้ด้านนอกนี่มันญี่ปุ่นชัดๆนะฮะ หยุนปี้ญี่ปุ่น ออกมาดูซิ เหมือนเปลี่ยนโลกเลยฮะตรงนี้ อันนี้ชื่อบลอสซัม quest รับได้หรือเปล่า quest level สิบห้าเลยครับ รับไม่ได้ครับ ยากไป มีดาบให้ซื้อในนี้ โอ้โห ดาบ Cherry Blossom นะฮะ ดาบซากุระเลเวลสิบแปด attack สี่ร้อยสามสิบสี่อ่ะ อยากได้นะ แต่ว่าเลเวลไม่ถึง เลเวลเราไม่พอนะครับ ต้องกลับไปฟาร์มด้านใน มันมีอะไรที่มันหามาได้แบบง่ายๆไหม ตัวเนี้ยง่ายอยู่นะครับ Razor Boar มีตัวอื่นไหม อันนี้หมาป่า อ๋อ นี่ไงทุกคน เราก็เก็บเอาได้นะ ฟาร์มเพื่อเก็บได้นะครับ อันนี้ enchant อยาก enchant อยู่แต่ว่ากลัวมันไม่คุ้ม อัปเกรดอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ตีบวก เรามีเงินอยู่ตั้ง สี่พัน นะครับ โอเค ตอนนี้บวกสามแล้ว บวกต่อ บวกต่อ โอเค ตอนนี้อาวุธเราบวกห้านะฮะ แรงกว่าเดิมแบบมากๆ น่าจะใช้ได้ดีมากขึ้นเนาะ กระเป๋าเราจะเต็มหรือยัง ยังเลย อีกเยอะเลยฮะ กว่ากระเป๋าจะเต็ม มันตีบวกชุดได้ไหมเอ่ย ชุดตีบวกได้นะ ตีไป โอเค ชุดบวกสามให้มันได้ถึกกว่าเดิมหน่อยนะฮะ เลือด สามพันแปดร้อย ตอนนี้ ผมว่าผมพอฟัดพอเหวี่ยงกับบอสได้อยู่นะ เติมเลือดก่อน เอ้าบอส คือมันต้องตามเวลาด้วยวะทุกคน เราจัดการบอสไม่ได้นะฮะ โอ้โห มันมีเวลาอยู่ด้วย โคตรน่าเสียใจ ไม่งั้นเนี่ย ทั้งวันยังไหวครับ บอกเลย ผมไม่ตายหรอกวันเนี้ย <laughs> เสียดายมาก ไม่งั้นเสร็จผมแล้ว บอสตัวนั้น โอเคครับ ตอนนี้เราเลเวลสิบห้าแล้วนะครับ ในที่สุดแม่งเอ้ย ฟาร์มโคตรนานเลย <laughs> ฟาร์มน้องหมูนะฮะ หมูคริสตัลเนี่ย จนจะกลายเป็นน้องหมูคริสตัลเองแล้วคุณผู้ชม แต่จริงนะตรงนี้มัน drop ไอ้นี่เยอะมากเลยนะ amethyst นะครับ drop โคตรบ่อย ของโคตรดีเลยครับ จุดนี้ โอเค เสร็จ ไป ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าเดี๋ยวนะ ผิดฝั่งหรือเปล่า ไม่เป็นไร เราจะใช้ waypoint แล้วกันฮะ ในการ teleport ไปเลย เพราะว่าจุด warp อยู่นี่พอดีเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าตรงนี้ ดูซิว่ามีอะไรให้ทำบ้างหรือเปล่า quest quest จากซากุระนะฮะ quest level สิบห้าครับ Intense Moose นะครับทุกคน เป็นกวาง กวางมูสนั่นเองนะ โอ้โห ตัวยังใหญ่เลย โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ ผมจะจัดการมันยังไงก่อน ตัวโคตรจะใหญ่ ร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันเนาะ โอเค ได้เงินมาหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับโหมอนตัวใหญ่มากทุกคน บ้าจริง มอนตัวโคตรใหญ่ น่ากลัวมากมอนตัวนี้ แต่หลบง่ายอยู่นะ หลบข้างเอานะฮะ หลบได้อยู่ ไม่ยาก โอเคครับในที่สุดผมก็เลเวลยี่สิบแล้วนะฮะทุกคนฟาร์มโคตรนานเลยครับ เหลือมอนอีกตัวเดียวขอจัดการมอนอีกตัวเดียวก่อน มันจะได้เสร็จ quest พอดี ตัวนี้แล้วกันนะ ฮึบฮึบโอเค quest เสร็จพอดีเลยฮะตอนนี้เราสามารถย้าย quest ได้แล้วนะครับไม่สิมันคืออะไรไม่รู้นะครับตรงนู้น แต่ว่าเราต้องเลเวลยี่สิบก่อนซึ่งตอนนี้เราเลเวลยี่สิบแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไร มันเป็นประตูเข้า dungeon มั้ง รีบวิ่งไปก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ก็เป็นดาบใหม่ด้วยนะครับที่ผมเนี่ย drop มาเนาะทุกคนดาบเล่มนี้ นี่ครับ drop มาจากมอนนะฮะ เป็น long sword นะครับทุกคนก็เป็นดาบนั่นแหละ โอเค ประตู warp เลยนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้เลยครับ นี่คุยกับตัวนี้นะฮะ Alpha Adventure นะครับลองคุยดู quest level ยี่สิบนะครับ เขาจะให้เราทำอะไรให้เราจัดการมอนตัวเดิมอีกแล้วนะครับสิบตัว ก็แค่สิบตัวเองนะคุณผู้ชมไม่ยากเดี๋ยวกลับไปจัดการมอนตัวเดิมก่อนสิบตัวนะฮะ โอเค ไม่ยากเลยสิบตัวเองแป๊บเดียว เราจัดการมาเกือบร้อยตัวแล้วมั้งเนี่ยเอาดีๆมัน drop ของของมันด้วยเนาะ มาเป็นอันนี้นะฮะ ซากุระแอนเทอร์นะครับเอาเตอร์เออมั้งอ่านงี้ปะวะ <laughs> ช่างมาแล้วกันนะครับ โอ้ drop ชุดด้วยเหรอเมื่อกี้ ชุดอะไรเอ่ยแต่ว่าเราเก็บไปแล้วนี่ครับเป็นชุดอันนี้ อันนี้ defense สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชุดเดิม สองพัน ชุดใหม่ดีกว่าครับใส่เลย นี่ฮะโอ้โหชุดแปลกๆเดี๋ยวนะ เหมือนจะปรับส่วนสูงตัวละครได้นะครับเดี๋ยวปรับให้ตัวละครตัวเล็กเลยดีกว่า ปรับให้แบบตัวโคตรเล็กเลยนะครับ ดูซิจะเป็นยังไง ตัวเล็กโคตรโอ้โหตัวโคตรเล็กทุกคน holy shit ตัวเล็กเกินไปเปล่าวะเดี๋ยวปรับให้เหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะครับ มันตัวเล็กเกินไปป่ะ ปรับแป๊บ เหมือนเดิม normal โอเค ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับค่อยดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยไม่งั้นมาดูตัวเล็กเกินฟาร์มกันต่ออีกเก้าตัว โอเค quest เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปส่ง quest กันก่อนนะ ต้องไปที่ warp ก่อนนะครับมาถึงแล้วฮะเราก็คุยกับ เอ็น พี ซี คนเดิม Alpha Adventure ส่ง quest ประตูเปิดแล้วครับตอนนี้ มันคืออะไรเอ่ยไม่รู้ครับเข้าไปก่อนแล้วกันที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยแต่ว่าเหมือนจะมี เอ็น พี ซี ให้คุยอยู่นะครับชื่อว่าแอมเบอร์ลองคุยดูยินดีต้อนรับนี่คือ dungeon แรกของคุณโอเคมันจะเป็น dungeon นะฮะก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนผมเล่นมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับก็ขอตัดจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็ฝากกันกดไลค์ด้วยและถ้าชอบมากๆนะครับอย่าลืมฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆและคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ